มีปลาเผาพอมีไก่ย่างเนาะ
ตำมะฮุ่งปลาเผาไก่ย่าง
ป้าน้อยส้มตำ
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน
ส้มตำปลาเผาไก่ย่าง มีทุกอย่างเลยทุกคน
มีเรือเนี่ยโอ้มีหมูปิ้ง
ป๊าด
หมูปิ้งไก่ปิ้ง
มีไก่พอมีปลามีหมู
ปลาปิ้ง อันนี้ FC เราเป็นคนนครพนมวะเป็นคนนครเนาะ
อ๋อ นครพนมเนาะ
โกดนครพนมคนนครพนม
อ๋อ
มาขอกันโดยบังเอิญทักทายกันได้ครับขอบคุณอะไรครับขอบคุณครับนั่งก่อน
<laughs> เลยเลยเลย
หามองน้ำ
ป้าน้อยนี่ยังสาวคือเก่าอยู่ยังคือเก่าเจ้ายังคือเก่าเออ
จ้า โอ้ยดีใจจังเลยมีคนชมสาว
เจ้ายังคือเก่าอยู่ปะ
ว้ายมาฮอดแล้ว อาหารที่เราสั่งมาทุกคน นี่ มาชิมมึงดู มาชิมมึงดูทุกคนต้มแซ่บเนาะ
อันนี้เป็นต้มเนื้อต้มแซ่บเนื้อเนื้องัวเนื้องัว
อืม อื
เดี๋ยวให้เพื่อนลองซิมเบิ่งนะว่ารสชาติ
ม
จะออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
โอเคนะกินได้เบิร์ด
แซ่บอืม
ออกเปรี้ยวนำไก่นี่โคตรนุ่มเลยร้านป้าน้อยเด้อร้านป้าน้อยมาอุดหนุนได้เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะฮะอย่าลืมมาชิมนี่เลยร้านป้าน้อย
อืม ว้าวว้าว
<laughs> ต้องการกินเอียงยาวๆนี่ต้องโอ้เยิ้มๆ
ว้าว อ้าวอาปากกว้างๆนะนาทีนี้นะ หนึ่งสองสาม เช้ามือใหม่ ที่นครพนมทุกคน สบายดีตอนเช้าจ้า ก็พบกันที่หน้าโบสถ์คริสต์กันเลยทุกคนมื้อนี้ก็คือมาเปิดกล้องอยู่หน้าโบสถ์คริสต์กันเลยนะมื้อนี้นะ นี่ก็เป็นโบสถ์คริสต์อยู่ที่นครพนมนั่นเองทุกคนเราก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ นี่อันนี้จะเป็นหยัง เดี๋ยวให้คนที่ฮู้นะทุกคนข้อมูลเดี๋ยวเราจะไปถามเนาะเพิ่นก็อยู่ทางด้านพุ่นทุกคนกำลังแบบ เล่าคาถาบ่อีหยังเนาะนี่ เดี๋ยวมาถามกูรูผู้รู้ดีกว่านี่ บรรยากาศแบบงามดีเนาะ กว้างขวางดีทุกคน อ้าวให้หยังเนาะนี่ ข้าแต่นักบุญอันนา หึ อ้าว สบายด
สบายีดี Welcome to Thailand อันนี้อยู่นครพนมนี่คือเป็นโบสถ์คริสต์คาทอลิกนะฮะรองอาสนวิหารนักบุญอันนานอแสง
อ่า อืม บ่
ก็เป็นศาสนาคริสต์นะฮะศาสนาคริสต์เป็นโบสถ์ที่ถือได้ว่าเป็นโบสถ์ประวัติศาสตร์อีกโบสถ์หนึ่งที่ถือได้ว่าเก่าแก่มากเลย
อืมดีแล้วอย่าฮู้เขาเป็นมา
มานี้ อันนี้เป็นนักบุญนะ
อ๋อนักบุญบ่
ข้าแต่นักบุญ ก็มีพระเยซูอยู่ข้างหลัง อันนี้เป็นศาสนาคริสต์นะครับโบสถ์งามบ่
อ๋อ อันนี้ก็คือพระเยซูเนาะ
พระเยซูเอ็ดด้วยหินอ่อนโบสถ์งามมากโบสถ์นี้ก็งามมากเลยอ่ะ
อ๋องามเนาะ เนาะงามมาก
โบสถ์งามมาก
เขาเข้าไปได้บ่
ได้มั้ง เขาก็บ่ฮู้คือกัน
บ่
เข้าแต่วัด
<laughs> บ่เคยเข้าโบสถ์
ก็น่าจะเข้าได้นะนี่ เป็นประติมากรรมแบบคล้ายๆนี่นะสวนสนุกเลยเนาะ
เนาะคือนี่อันนั้นเลยดิสนีย์
สวนสนุกเลยดิสนีย์นี่ลองอาสนวิหารนักบุญเจ้าลองอ่านดูลองอย่าง
ลอง อาสนวิหารนักบุญอันนาหนองแส
หนองแสงแมน
<laughs>
อันนาหนองแสง ก็จะเป็น
เขตศักดิ์สิทธิ์กรุณาถอดรองเท้า
เทศศักดิ์สิทธิ์กรุณาถอดเกิบ เฮาสิเข้าไปอยู่บ่เข้าไปก็ได้ไปเบิ่งก็ได้
บ่
เข้าไปอยู่อันนี้ มีรูปถ้าจะเข้าไปก็ทอดแตะ เข้าไปก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปดีกว่าทุกคนอยากเบิ่งหลายกว่านี้
เข้าเบิ่งก็ได้ เข้าเบิ่งก็ได้แล้วก็มี นะฮะจะมี
อ้าว
รูปโบสถ์ตั้งแต่สมัยเก่าก็มี
เนาะ
ตั้งแต่สมัยโบราณ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดี นะฮะ นี่ก็จะมีกิจกรรม
หลากหลาย
นี่ ขออนุญาตเข้ามา ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ที่ ทุกคนนับถือ ในศาสนาคริสต์
คริสต์คาทอลิก
คริสต์ เขตศักดิ์สิทธิ์ห้ามผ่านอันนี้ห้ามผ่านเลยห้ามเข้าไปเลย
เป็นพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะฮะ
อืม
มีรูปพระเยซูถูกตรึงด้วยไม้กางเขน
อืม ประมาณนี้เนาะ
จะนับถือพุทธหรือคริสต์
พุทธ <laughs> แต่คริสต์กับเฮากะ
<laughs> ปะ แต่คริสต์เขาก็เรียนรู้เรามาเรียนรู้กันนะครับนี่คือโบสถ์คริสต์นะฮะที่ถือได้ว่าเก่าแก่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดนครพนมและก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญ
มาเบิ่งได้มาเรียนรู้ได้ทุกคน ไปเอานอกกันทุกคน
ไป เดี๋ยวเราจะไปหาอย่างกินก่อนนะฮะริมแม่น้ำโขง
เนาะอยากกินข้าวแล้วทุกคนเดี๋ยวไปหาข้าวเช้ากินอยู่แถวแคมป์ของพุ่นล่ะทุกคน
ไป
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเราสิได้หยังกินเนาะ
ตำบักหุ่ง
<laughs>
ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเฮือน
อันนี้เป็นเฮือนเก่าแก่เนาะ
นี่เฮือน
มีคนเข้าอยู่บ่เนี่ย
ซื้อเอาไว้
<laughs> ว้าวซะ
<laughs> ว้าวซะ นี่ก็เป็นหน้าต่างโบราณนะฮะ
อืม
เป็นเฮือนสไตล์โคโรเนียน เขาไม่ให้เข้าถ้าเข้าก็เข้าห้องนี้
อือฮึ
ตะกี้น่าจะเป็นห้องพักสักอย่างเลยล่ะเป็นห้องหมอมองพักหรือว่า
มีฮูมีอะไร เดี๋ยวจะให้เบิ่งทุกคน
อย่างสักอย่างนี่แหละ
นี่
โอ้มีแต่อัน มีแต่โต๊ะตั้งอันเก่า
แม่มีโต๊ะต่าง เราจะสิเข้าขโมยบอก
อ๋อ ห้องหมอ
<laughs> บอกเป็นห้องหมอเหรอ
เรียนโรงพยาบาล ตะกี้น่าจะเป็นโรงพยาบาล ของคริสต์
เป็นห้องหมอ
โรงพยาบาล ซื้อเอาไว้ได้ไง โรงหมอโบราณ
เป็นประมาณนี้นะข้างหน้านี่จะเป็นยังไงนะ เบิ่งกันทุกคนให้ทุกคนเบิ่ง อ่ะทุกคนเห็นยังแน่
1952
เฮายังบ่เห็นยังเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกต่างหาก
สร้าง1952จะเกิดแล้วบ่
1952เฮาเกิดในปี2006ทุกคน <laughs> หากเกิดนี่
นี่เบิ่งมุมกว้างของอาคาร
อาจจะเป็นรูปดาวอีกเนาะ
เป็นรูปดาวเป็นสไตล์โคโรเนียน เป็นตึกสไตล์โคโรเนียน งามปะ
งามดี
โอเคไป
ไปหาข้าวกินกัน ไป แวบเห็นแล้วเห็นทานที่เราจะมากินข้าวเช้าแล้วทุกคน อยู่ที่
จี้โมโมมตามบังหุ่งหรอ
ร้านป้าน้อยส้มตำ
ร้านป้าน้อยไปข้ามมาข้ามมา เร็วๆถนน
โอเค
กว้างถนนกว้างป้าน้อยตำบักหุ่ง
ว้าว รถ
ปลาเผา ตำบักหุ่งปลาเผา โอ้สมปะ ระวังเลย
ไป มีปลาเผาพอมีไก่ย่างเนาะ
ตำบักหุ่งปลาเผาไก่ย่าง
ป้าน้อยส้มตำ
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อน
ส้มตำปลาเผาไก่ย่างมีทุกอย่างเลยทุกคน
เหลือเนี่ยโอ้มีหมูปิ้ง
ปลา
หมูปิ้งไก่ปิ้ง
มีไก่พร้อมมีปลามีหมู
ปลาปิ้ง เดี๋ยวเราค่อยไปสั่งหนังกันก่อน
อือฮึ
นะฮะเดี๋ยวมาเบิ่งหน้าร้านเราวันนี้
ไป เบิ่งกัน
ป้าน้อย
เมนูวันนี้ก็คือกินเมนูแซ่บๆกันเลยทุกคน
โอ้สวัสดีครับ
สบายดี
ปิ้งปลาปิ้งไก่
มีมดไก่
ปลาย้อน
ปลาย้อนปลาย้อนจ้า
เอ้า
สวัสดีครับ
แฟนคลับตัวนี้
แฟนครับโบสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยอม <laughs> ครับ
โอ้ยถือเอามือถือมา
อ๋อครับ
<laughs>
มากินข้าวครับวันนี้มากินข้าวมาเที่ยวนครพนม
นี่เมนูทุกคนมีทุกอย่างเลยอ่ะ
พาน้องมาจากขมวนมาเด่น
สบายดี
ครับ
สบายดี
อันนี้ไก่ซอง
ได้ไปฟังคุณเรื่อยบ่ครับ
ขมวน ไปเรื่อยอยู่ครับไปเรื่อยอยู่มื้ออื่นก็ข้ามไปคือเก่าครับ
เอาอย่างนี้ทุกคน
อันนี้ FC เราเป็นคนนครพนมไว้เป็นคนนครเนาะ
อ๋อ นครพนมเนาะ
นครพนม
โกดนครพนมคนนครพนมนะมาขอกันโดยบังเอิญกันทักทายกันได้ครับขอบคุณอะไรครับขอบคุณครับ
อ๋อ <laughs> เลยเลยเลย
ไป
ขอบใจขอบใจ
หวานละหวานละมื้อนี้
เลยเลย มาเบิ่งกันทุกคน
ตำบักหุ่งเจ้าแซ่บที่สุดในย่านนี้ก็ว่าได้ป้าน้อย
นี่ตำมะฮุ่ง
ป้าน้อย
มีได้มาดนแล้ว
เลย
โดนแล้วมีบ้านโดนละ
เสียงคกก็ยังดังกกกกคือเก่าอยู่
ก็ยังดังคือเก้า
ดังคือเก่าอยู่หอม
แซ่บคือเก้าเนาะ อ่ะเดี๋ยวคนมาซิมเบิ่งเนาะ
เอาเดี๋ยวยังไงไปนั่งแล้วเขาก็ออเดอร์สั่งเนาะ
อ๋อฮะ
ไปเดี๋ยวไปหาม่องหนังก่อน
จ้า หามองน้ำก่อน
ป้าน้อยยังสาวคือเก่าอยู่ยังคือเก่าเจ้ายังคือเก่าเด้อ
จ้าโอ้ยดีใจจังเลยมีคนชมสาว
เจ้ายังคือเก่าอยู่ปะ
ไปเดี๋ยวหาป้านางก่อน
จ้าเชิญนั่งก่อนค่ะ
โดยไป จะไปหาป้านางทุกคน นี่บอก พัดลมนี่ แจ้งพูดบอก หลังสุดเนาะ
สดๆเลย
สนสุดเลย นี่
ส้นสุดเลย
โอเคขึ้นเลย
เดี๋ยวมีออเดอร์มาสั่ง
เนาะ เสียบพัดลมกับทุกคนมีพัดลมให้พร้อมอ่ะก็คือแบบภาคอีหลีอ่ะบริการ นี่พัดลมเปิดเอา คืออะไรล่ะ
เจอแล้วบอก
เสียบแล้ว
พัดลมคือมีอ้อเดี๋ยวหนังก่อน
โอเคเดี๋ยวนั่งก่อน
เปิดให้
ไป
เดี๋ยวเขามารับออเดอร์
โอเคไปเบิ่งกันว่าเราสิได้เมนูอย่างแน่มื้อนี
เดี๋ยว้แซ่บๆล่ะ
มีทั้งก๋วยเตี๋ยวทุกคนก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านนั้นอ่ะ
นี่ไปกิน อันนี้กันเลย
มันจะไปกินเนาะ
นี่ไปกินก๋วยเตี๋ยว
คันบ่อิ่มก่อน <laughs>
กิน อันนี้กินอิ่มแล้วเนาะกินพอประมาณกิน
เดี๋ยวถ้าออเดอร์
ถึงยังใดมาร้านเจ้าประจำอีกร้านหนึ่งที่นครพนมนะฮะอยู่เส้นทางออกไป
อือฮึ
อำเภอธาตุพนมก็จะมีร้านป้าน้อยส้มตำแซ่บ ร้านอาหารอีสาน มาแล้วก็ลองได้ซิมอาหารอีสานเบิ่ง
โอเคเดี๋ยวพาชิมกันทุกคน
เป็นยังไงนะ โอเคมี พัดลมคือบ่ออก
<laughs> พัดลมบ่
อ๋อเดี๋ยวทำให้
เลย โอเค อ้าวเบิ่งเลย อ่ะเดี๋ยวเบิ่งเลย อึบ เมนูเอาอย่างดีเอาอย่างดี
เอาตำยัง
เอาตำยัง
ปลาดุก
ต้มแซ่บเนื้อนี่
เอาต้มซับเนื้อบ่
เดี๋ยวเอานี้
เนาะ เอาพี่ก่อนเอาตำก่อนมีตำลาว
ตำ
ตำปลาแดก ตำถั่วตำแตง ขนม
เนื้อเนาะ
ต้มแซ่บเนื้อหนึ่ง
เอาประมาณนี้
ซ้ำนี้แหละเดี๋ยวสกินบีเมดกัน มันสตีลังกากันอยู่
โอเคแล้วน้ำก็คือน้ำนี่แหละ <laughs> น้ำอยู่หมดนี้เลยทุกคนเอาประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวถ้าชิมกันจ้า
ทาซิมทาซ
อยากเข้าแลิ
ม้
ว
เอา
ฮันนี้ว่าเด็ดหน่อยหรอ แซ่บบ่
เด็ดอยู่บ่เด็ดเราบ่มาตั้งข้างถนนดอกเด็ดนะถ้าเบิ่งเอาโลดแซ่บปลาแดะหอมยังได้ออเดิร์ฟก่อนที่เฮาจะพาไปเลาะกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับน่าจะเป็นริมโขงไปเบิ่งบรรยากาศริมโขงฝั่งนี้ดูฝั่งพระธาตุศรีโคตบองนะฮะ
แม่ <laughs> เด็ดเลย ถ้าชิมทุกคน อือฮึ โอเค
น่าจะไปเบิ่งหมู่บ้าน
ชนเผ่าเนาะ
งามๆกันมวลชนเผ่าแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดหรือยังนะว่ามันเป็นช่วงแดดเปรี้ยงๆส่วนมากเขาจะเปิดช่วงแรง เดี๋ยวถ้าเฮา
อืม
อาจจะมีเวลาบ่พอเฮาอาจจะเที่ยวช่วงกลางเย็นนี่แหละ
ว้ายมาฮอดแล้ว อาหารที่เราสั่งมาทุกคนนี่ มาชิมมึงดู มาชิมมึงทุกคนเป็นต้มแซ่บเนาะ
อันนี้เป็นต้มเนื้อต้มแซ่บเนื้อเนื้องัวเนื้องัว
นี่
เดี๋ยวให้เพิ่นลองชิมเบิ่งนะว่ารสชาติ จะออกมาเป็นยังไง
มา อืม อืม
โอเคนะกินได้เบิด
แซ่บ
ออกเปรี้ยวนำออกขมออกเปรี้ยว
อืม เปรี้ยวๆหอม
แล้วก็เนื้อก็ละลายในปากนะฮะถือได้ว่าเป็นเนื้อต้มนะ
ๆมันคนเนื้อแบบเปื่อยเลยอ่ะ
เนื้อเปื่อยนะ
อืม นี่
เอาแนวจวดเอาแนวจวด
นี่อันนี้ก็คือ หมากกระถิน นี่หมากกระถินทุกคน
กระถินคืนทิน
<laughs> ฮ้องเพลงเลยตอนนี้ อ้าว มาทุกคนมาชิมกันอันนี้เป็นตำปูปลาร้าเนาะ
ปลาร้าคืออย่าง
ปลาแดก
ปลาร้ากับปลาแดะดีๆนี่เองนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราสั่งมาก็เป็นไก่นะฮะไก่นี่โคตรนุ่มเลยอะบอกก่อนนะ ไก่นี่โคตรนุ่มเลยร้านป้าน้อยเด้อร้านป้าน้อยมาอุดหนุนได้เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะฮะอย่าลืมมาชิมนี่เลย ร้านป้าน้อย
ว้าวว้าว
<laughs> ต้องการกินอย่างยาวๆนี่ต้องเส้นเป็นเส้นยาวๆหรือว่า
แซ่บ
ต้องได้ยกข้อขึ้นเด้อ
<laughs> แซ่บทุกอย่างเลยอ่ะ
แซ่บทุกอย่างเลยเนาะ
แม่
ย่างตำนี่ก็แซ่บนะตำนี่เข้าก็ยังหมักอยู่นะฮะ
แม่ มากินได้ทุกคนที่ร้านป้าน้อย
รสชาติก็ดีที่กันเลยนะ
เดี๋ยวชิมแจ่วเนี่ย
น้ำลายไหลฮะตากล้องน้ำลายไหลเลยบัดนี้ น้ำลายไหล ว้าย
มาทุกคนมากินกัน
จวดๆนำกันนะมื้อนี้
ที่ร้านป้าน้อย
ก็ตำหุ่งเพื่อประเดะเพื่อหอมไปฮอดพุ่นอ่ะ หอมไปจนสุดทางเลยอีหลีได้ขี่รถกายนี่ประเดะเตะดังรถตุบรถก็เลยเฮ็ดให้เฮาต้องแตะเบรก <laughs> แตะเบรก
เบรกก็บ่ทัน
ขี่รถเปิดกระจกมาก็ได้หอมประเดะเหล้าป้าน้อยจะคือต่ำแซ่บแท้ โอ้น้ำลายไหลน้ำลายไหล น้ำลายไหล เอาซาเปลี่ยนกันซาถือกองซา ถือกองซาสักคำแน่ มา เอานี่นะนี่ลองชิมตำนะ ชิมตำหน่อยนะฮะกินตำนี่แบบต้องให้มันจวดๆแล้วแบบเผ็ดๆโอ้โหคือบ่เนาะแบบนี้นะ
คือ เอาหอ
<laughs> หนึ่งสอง
เอา
ต้องถึงนะ อันนี้คือมาอย่าง
กันจอง กันจอง
พันจองบ่ มันทุ่น คือกันวะ
ไม่เป็นกันจอง
<coughs> ต้ม เอาขอต้มนะ
ต้มแซ่บ เนื้อ
นี่ ต้องเป็นตัวนี้ตัวนี้เขาเอิ้นว่าอย่างก็ผ้าขี้ริ้วบ่ ผ้าขี้ริ้ว30 กีบ คอนเทนเนอร์
บ่
30 กีบ นุ่มอ่ะยี่ข้ามไหมนะ
ซีน เนื้อ
ชิ้นเนื้อ
เอา
มัน
สองสาม
รสชาติเต็มต้น
สูน้ำ
รสชาติเข้มข้น แล้วก็ เนื้อกระนุ่ม หอมเนื้อ
แม่ กินแล้วสดชื่นเพราะว่า
มันเลยสดถ้าสดน้ำมาเลยคักเลย
แม่ เพราะว่ามันแซ่บอ่ะ ไปใจเลยอ่ะ
ไก่มาเบิ่งไก่ไก่นี่เป็นไก่ลาดนะฮะไก่ลาด3สายพันธุ์ก็คือเป็นไก่ที่บเหนียวแล้วก็บนุ่มเกินไปเป็นไก่ที่พอดีพอดีซึ่ง
อืม บอก อืม อือฮึ
จะเอามาขายอยู่นี้ปิ้งแบบฮ้อนๆมาอยู่นี่ได้กินปิ้งฮ้อนแน่นอน
โอ้สดๆเลยทุกคนสดๆใหม่ๆเลย
เราจะบอกเอ็ด ไก่เย็นมาให้กินเราจะอุ่นมาให้ฮ้อนๆหรือว่าเอ็ดสดๆนี่แห้งแซ่บฮะโอ้โห
อ๋อ
กินยังไงวะเนี่ย
เอา
เจียวมาเดี๋ยว
เจียวมาก นี่เจียว
เจียวตัวนี้
โอเค
อันนี้
อืม
โอ้เยิ้มเยิ้ม
ว้าว เอาอาปากกว้างๆนะนาทีนี้นะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม อืมแซ่บ อืม
น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มออกเผ็ดออกหวาน
เนาะ
ซึ่งต้องเป็นน้ำจิ้มตัวนี้คือน้ำจิ้มไก่ออกเผ็ดออกหวาน
แม่น
นะฮะ
อืม เอาอีก
ออกเผ็ดออกหวานก็เลยเอ็ดให้รสชาติไก่มันกัดนุ่มขึ้นหวานขึ้น
อืม
คักอ่ะ
เนาะ
โอเคอ่ะเอาหิวน้ำ
<laughs> เอาประมาณนี้ทุกคนขอกินข้าวกันแป๊บนึงทุกคนเนาะเดี๋ยวไปใส่ตอนนั้นกันอ่ะหาเบิ่งหาเบิ่งทุกคนกินข้าวก่อน หืม แซ่บอ่ะ แซ่บทุกอย่างเลย อืม